แล้ววันนี้เช้าๆนะคะ เราก็เข้ามาที่ตลาดเก่านะคะ ของเมืองตะกั่วป่า เราจะมาดูขนมเบื้องโบราณกันค่ะ ขนมเบื้องโบราณเนี่ยนะคะ อร่อยมากเลยเจ้านี้เรามาทีไรนะคะ ที่พังงาตะกั่วป่าเราต้องมาทานขนมเจ้านี้ค่ะ บางวันมาไม่ทันก็หมดก่อนนะคะ ดูสิคะแม่ค้าสวยด้วยค่ะ ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายมาตั้งแต่พศสามสิบห้ากี่ปีอะคุณ
โอ้ ตั้งแต่แผ่นละเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่แผ่นละสองขึ้นสามแล้วขึ้นห้า
อืม ค่ะ อร่อยค่ะ ทานประจำ นี่ค่ะวิธีทำก็แบบนี้เลย
โอ้
นี่ อันนี้ที่เห็นอันนี้คือถั่วใช่ไหมคะ
ค่ะถั่วแดง
ถั่วแดง
ถั่วแดงมะพร้าวน้ำตาลอ้อยแดง
โอ้ย ถั่วแดงมะพร้าวน้ำตาลอ้อยแดง ส่วนผสมตรงนี้จะทำให้ขนมเบื้องเนี่ยอร่อยมากที่เราทานกันค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากคุณย่ากันด้วยเนาะ ค่ะ
อืมครับ อ่า นี่ฮะก็เสร็จแล้ว
ภาพไม่สวยไหมคะ
มาที่ร้านอะไรฮะ ชื่อ ชื่อร้านอะไร
ร้านป้าหลันป้าหลัน
ร้านป้าหลันนะฮะ
ค่ะ
ร้านป้าหลันนะคะ
ขนมเบื้องโบราณที่ตะกั่วป่าตลาด
ขนมเบื้องโบราณของป้าหลัน
ขายมา
ตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ปีสามสิบห้า
ปีสามสิบห้าโอ้โห
ปีสามสิบห้าต้องมาชิมขนมเบื้องโบราณ รับรองนะ ไม่เหมือนที่ไหน
ค่ะ
รับรอง
รับรอง
ครับ
อย่ามาสายนะคะมาสายหมดนะคะ
รับรองไม่เหมือนที่ไหน
มาสายหมด
ต้องมาเช้าเช้าค่ะ นี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว เรามานี่เกือบหมดแล้วดูสิคะ
ครับ อืม อืม นี่ครับ นี่ครับ เป็นไส้กรอกอย่างนี้ครับ น่ากินมากเลย น้อง น้องขายยังไงอ่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ใส่กรอกหมูค่ะ
เหรอครับ เอ่อ ราคาเป็นยังไงครับ
ราคาเหรอคะขายชิ้นละสิบบาทค่ะ
ชิ้นละสิบบาท เป็นไส้กรอก
ค่ะ
เอ่อ ที่ทำ
ไส้ใส้กรอกโบราณ
เหรอครับ
ค่ะ
มีชื่อเสียงมากเลย อร่อยของตะกั่วป่า ขายมากี่ปีแล้วอะครับ
ขายเหรอ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่นั่นแต่ว่ามันไม่ดังช่วงนั้นตอนนั้นน่ะนะ
โอ้โห ครับ
ค่ะ แล้วก็ตอน
แล้วแล้วมาดังตอนไหน
มาดังตอนอาจารย์เผ่าทองมาถ่ายทำ
โอ้โห สุดยอดเลยเห็นไหมฮะ อาจารย์เผ่าทองทองเจือ
อาจารย์อาจารย์ใช่ใช่อาจารย์เขาโฆษณาให้
ครับ ผมกินอร่อยอยู่ จัดไปทั้งหมดเลยครับ อร่อยฝุดๆ ฟันธง ชัวร์ ถ้าสนใจติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับทุกคน และแล้วเราก็มาที่ร้านขนมผิง ที่มีชื่อเสียงอร่อยที่สุดคุณอ้อมนะฮะ เดี๋ยววันนี้คุณอ้อม เขาจะขนมผิงนะครับให้ดู
ต้องคั่วแป้งก่อน แล้วก็รอให้เย็นแล้วจึง
สถานที่สะอาดนะครับ ต้อง pre-order ล่วงหน้า คุณอ้อมแสดงวิธีทำให้เราดูด้วยครับ
ค่ะนี่นี่คือแป้งที่ว่าเออลองลองถาดอะค่ะกันกันขนมติดถาด แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งเอ้ยพอทำเราก็จะหยอดลงไปเป็น หยอดลงไปแล้วมันก็จะกลมมันก็จะเป็นลูกกลมแล้วก็รอนั่นแล้วก็เข้าตู้อบ
อ๋อ
อบประมาณห้านาทีก็ได้เลยค่ะ
แล้วอันนี้คือแป้งอะไรครับ
อันนี้คือเนี่ยคือคือคือนั้นไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เกลี่ยให้เรียบเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เรียบอะขนม
เหมือนกัน อ๋อเตรียมเอาไว้
มันไหลเวลามันไหลแล้วว่ามันจะไม่กลมมันจะไม่สวย
อ๋อ
ก็เลยต้องทำให้เรียบให้มันแบบไหลลงเพื่อเพื่อให้มัน
เป็นงานประดิษฐ์นะ
เออเมื่อประมาณปีห้าหกห้าเจ็ดอะรายการที่นี่หมอชิดอะ
งานฝีมือ
คือตอนที่ว่าน้องใหม่ใหม่ดาวิกาแล้วก็ใบเฟิร์นแล้วเออนั่นอะพิมพ์ชนกอะคือเขามาถ่ายทำที่ตะกั่วป่าไง
อ๋อ อืม
แล้วก็บังเอิญว่าโปรดิวเซอร์อะเขาได้ทานขนมอ้อมเขาก็เลยติดต่อมาเลยว่าเอ้ยพรุ่งนี้ขอมาถ่ายทำได้ไหมเพราะว่าชอบมากคือขนมอร่อยมากอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยทานอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วพอดีเนี่ย ญาติญาตินี่แหละคุณเกียรติก็บอกที่นี่อร่อยคุณเกียรติก็ตามมา <laughs> ไปที่วัดเสร็จโอ้โหวิ่งตามมาตรงไหนนะถามคนเขาก็เลยว่าชี้มาทางนี้
พอดีปกติอะคืออ้อมจะแบบว่ารับทำแบบว่าเป็น pre-order ค่ะเพราะเพราะว่าขนมเนี่ยคือถ้ายิ่งใหม่ๆมันจะอร่อย
ใช่ใช่
อร่อย คือถามว่ามันก็เก็บเออไว้ได้ไม่นานด้วยเพราะอ้อมใช้กะทิสดไงคะ มันใช้กะทิสดก็เลยเก็บไว้ได้ไม่นานเหมือน
อืม อันนี้ที่เมื่อวานนี้น้องอ้อมเคี่ยวเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเคี่ยวแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็คั่วแป้งไว้แล้วก็พอแป้งเย็นเอ่อน้ำกะทิเย็นแล้วก็เอามานวด
อ๋อ
ผสมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอพอนั่นก็คือมาหยอดให้รอขนมขึ้นแล้วก็หยอด
อันนี้คือวิธีการหยอดขนมผิงเนาะ
ค่ะ
ของน้องอ้อม
นะครับ พอหยอดเสร็จเราก็จะไปเข้าตู้อบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเข้าตู้อบเนี่ยค่ะ
เข้าตู้อบ
โอเค
อันนี้นะฮะ
อ๋อแล้วนี่คือที่เราหยอดไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้นานไหมคะถึงจะแบนออกมาอย่างนี้
ไม่นานนะคะพอหยอดแล้วมันก็จะไหลเรื่อยๆเพราะว่ามันมีความหนืดไม่ไม่เยอะมากอะค่ะขนมมันก็จะไหลเลย
อ๋อ โอ้สวยงามมากเลย
แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ
แต่ยังไม่เสร็จนะจริงๆเลยค่ะ
ก็ไปเข้าตู้อบนะ
ค่ะ สูตรเจ้าตำรับค่ะของ เมืองตะกั่วป่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะน่าอร่อยมากเลย อืมดูนะคะ แล้ววันนี้นะคะอันนี้เราก็จะซื้อกลับกรุงเทพกันค่ะเพื่อนๆที่กรุงเทพรอทานนะคะ ทานอร่อยแล้ว ก็โทรมาสั่งตามนี้กันนะคะ แล้วเราจะไปพบกันที่กรุงเทพค่ะ
แล้วเราก็ขับรถมาถนนศรีตะกั่วป่า จอดหน้าวัดหัวสะพาน แล้วเราไปกันเลยครับ พบกับร้านที่สี่ ไปกันเลย
ป้าสาว
ร้านอีสาวนะ
อ่ะ
ร้านป้าสาวกันค่ะ มาเลยค่ะดูว่าขายอะไรกันนะคะ เห็นเขาบอกว่าที่นี่อร่อยมากเลย มีผัดโบราณ มีผัดโบราณค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นเมี่ยง เมี่ยงคำเมี่ยงลาว
ค่ะ พี่ตุ้งค่ะ
เมี่ยงลาวค่ะ
เอาออกมาดูเลยออกมาเลย
เมี่ยงลาวนะคะ
เมี่ยง ฮ่าฮ่าฮ่าเมี่ยงราวนะครับ ไม่ใช่เมี่ยงคำโอ้โหนี่อร่อยมากนะครับ
เมี่ยงลาว อร่อยมากค่ะ
ถุงละ สามสิบบาท เป็นเมี่ยงลาวที่อร่อยของตะกั่วป่าเขา
ค่ะ
แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เรียบเรียบ
เชิญเลยค่ะ และนี่ก็คือโรบะค่ะ ค่ะ เอาขึ้นมาตักให้อ้อยชุดหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยซื้อกลับ
โอ้โลบะ
เออส่วนไหนอร่อยตักขึ้นมาเลย อันนี้คือโรบะนะคะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราซื้อไปเลย
อืม ซื้อเลยค่ะ
ซื้อไปเลย
เออเอาเลยค่ะ
เลือกเลยเลือกเลย
เออ
นะคะ ใส่ไหนคะ ใส่
ค่ะนี่ต่อ
ใส่อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาเอ็นอย่างนี้ไหมคุณเกียร์
ได้เลย
อืม
ร้านเปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายสาม
ได้
ต้องมาภายในก่อนหกโมงเย็น ไม่นั้นแล้ว อด
หมด
อด นะครับ เอาเลือกเลือกหูแล้ว เอาหูพี่เกียรติไหมนี่ <laughs> กินหูพี่เกียรติเลย โอ้
อ่าเอาอย่างนี้นะคะ
ย อืม
โอเค
ดูครับ
อืม
อืม
เก็บมาดูในนี้ร้อนๆนี่ร้อนๆร้อนๆ
ร้อนเลย
ตอนเราไปก็เขารู้จักกันเนี่ยเขารู้จักกันเราเยอะแล้ว
เลยค่ะ ร้อนๆนะคะ มีไส้ด้วยนะ
โลบะ
น่าไปกันนะ
ไส้หมูด้วยค่ะ
มากันได้เลย ขายบ่ายสามจนถึงหกโมงเย็น
สามชั่วโมงเท่านั้น ค่ะ ใครมาช้าก็คือ
อด
หมด
<laughs> นะครับ ของอร่อยของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เมืองวัฒนธรรม เมืองเก่าแก่นะครับ แต่ของนี่แบบบอกได้เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลย
น้ำจิ้มเด็ด
ที่ น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยใช่ไหมครับพี่
น้ำจิ้มนี่นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มค่ะ
ไหนไหนโชว์น้ำจิ้ม
นี่เลย น้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ
ว้า วอ๋อทานกับ
ทานกับแตงกวา
ไม่ทานกับโลบะ
กับโลบะ
ทานกับโล
ทานกับแตงกวา <laughs> แตงกวาเขาเรียกผักเกร็ดทางใต้
โอเค
<laughs> ผักเกร็ดเดี๋ยวเราไปใส่ ผักเกร็ดคือผักเครื่องเคียงนะครับ ทางภาษากลางนะฮะโอเค
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขากดพี่ก็จะได้ดูด้วยนะ
แล้ว ได้ราคาไม่แพงนะครับ โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปชิมกัน แล้วพบกันที่ความอร่อยค่ะ